โอเคมันต้องเข้ามาชุบใช่ไหม
แล้วก็มีตัวชุบตัวหนึ่งไม่มีตัวชุบตัวหนึ่งพี่แล้วก็บ้านตัวหนึ่ง
อุ้ยเต็มหัวลูกเนี้ย
เน็ต Duckmanz เกิดหน่อยปะ เฮ้ย
นี่
ได้แล้ว
สวย
เออ
ไม่หมดว่ะ
ว้าว
มันดีให้ยังไง เอาละเอ้าเหี้ย
เฮ้ย
ต่อไปนี้ให้เรียกพี่ว่าเป็ดระเบิดมือแค่นั้นแหละ ในการเราจะได้เล่นสักเกมป่าวะ
เกมนี้แหละพี่
เราลงแบบเปลี่ยนที่ลงไหมให้น็อต
ไม่เป็นไรไหว
เปลี่ยนเป็นที่ลงที่แบบเราได้เล่นแน่ๆอย่าง
เมื่อกี้พอได้ปืนแล้วเป็นไงโดนลุมเยอะเกินไอ้เหี้ยสี่ตัว
เราลงไปลงแบบแก่งเนืองไหม
ตัวไปสามแต่แม่งรักกูหมด
แก่งเนืองไหมแก่งเนืองแก่งเนืองไหม
ฮะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คือเองหยิบปืนได้แต่เพื่อนหยิบปืนไม่ได้ไงอย่างพี่เมื่อกี้ก็มีแค่กู่เมธ <laughs> ใช่เหรอ ไอ้นี่อ๋ออันนี้มันอ่านว่าคังนึงเหรอ
ได้เล่นพี่ได้เล่นรอบเนี้ย
เออทำไมตอนแรกทำไมไม่เคยอ่านว่าเป็นคังหนึ่งหรือวะไอ้บ้านไอ้เนี้ย อ่านว่าแข่งเนือง
อุ้ยหนดล่มอะไรอ่ะหายละ <laughs> มันเลี้ยวหนี
The Working
<laughs>
อันนี้คือมันแพ้ละ
Boy
มันแพ้ละ เองชนะแล้วเว้ย
อุ้ยแม่ผมตาย
ไหนไหน
น็อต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 ในบ้านคุณน็อต
ผิดภูมิใจตัวเองจริงลองขวายิงนะน็อต เดี๋ยวขวาละ
หน้าต่างใกล้
วิ่งอยู่เออเห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งคู่เปล่าจะวิ่งคู่เปล่า
ห้องไกล
เจ็บหัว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  แจ๋ว ในสุดเราก็ได้เล่นเว้ยน็อต
เนี่ยวาสนาบุญไหมล่ะถ้ามีวาสนาเราคงได้ใช้ท่าหมาเดียวกันไอ้เหี้ย
คืออะไร เฮ้ย
นะอะไรนะ
ถ้าเปล่าวะ
คนดูดูไว้นะครับดูแล้วจำไว้ว่าแบบ Excrozit เป็นคนยังไง
เป็นคนที่ยิงคมครับ
ถูกครับ
เปลี่ยน setting ดีกว่าวะ
เฮ้ย setting พี่เหรอจะเปลี่ยน setting พี่เหรอ
พี่ใช้ DPI เท่าไหร่อะพี่
800ครับน้องชาย
เป็น400ดีกว่า
โอเค พี่ขอโทษในความแบบว่าแบบหยาบกร้านอะหยาบกร้านหยาบคายของแบบ Excrozit ด้วยครับเด็กมันยังไม่โตอะเข้าใจอยู่เด็กมันเห่อะเดี๋ยวเวลาแบบพี่มีโอกาสพี่จะสั่งสอนมันให้สั่งสอนด้วยแส้ความรักเคี่ยนลงไปที่แบบก้นน่ะ
จะไปไหม
ไปยังไม่ได้ขอเก็บกระสุน AK ก่อนกระสุน AK ไม่มีเลย
เอาโซ่ป่ะเอาโซ่ป่ะ
ฮะโซ่คือ
เอาโซ่ลากบ้านไปเลยป่ะ
ก็บอกว่าขอเก็บกระสุน AK ก่อนเป็นอะไรอะที่
เอาไป
ตอนรออย่างอื่นแบบรอได้ใช่ไหม
รออะไรพี่
เออ
เอาส่วนไปมีให้
ไหนนะ
ดับละ
8 นัดอะนะ
นี่ตรงนี้นี่
1 นัดอะ การดังบิวบิวเลยบิวบิว พับพับ มีคูณ3ไหมพี่ป้าน็อตพี่ตอนนี้แบบพี่แบบคูณ3แม่นมากอะ
เนา ฟาร์มไหมมันยังไม่ได้ฟาร์ม
พี่กลับมาเล่นคูณ3อะคูณ3พี่คมจัดตอนนี้มื้อเย็นเหรอครับ เฮ้ยหลายรอบแล้วน็อตหลายรอบแล้วกูได้ยินแล้วเมื่อกี้หลายรอบแล้ว เอ้าเอ้าเอ้าทำลายร่างกายเอ้าเอ้า
อย่าเดี๋ยวออกข่าวเอาไปไกลดิ
นี่เฮ้ยมีคนขับรถมามีคนขับรถมาแต่ว่าถ้าทำลายร่างกายเหรอ
ถ้าทำร้ายร่างกายด้วยการดึงผมอ่ะพี่
ดึงผมเหรอผมบนเหรอ
ผมบนดิพี่ให้ผมหน่อย
ข้าวไข่ข้นแบบ
พี่ขอตังค์มาหน่อย
เอาตัง
พี่ขอตังค์บ้างเลยค่าข้าวสัก50
เอาตังอะไร
ขอ50ได้ไหม
ทำไมต้องให้อ่ะใครเป็นพี่มึงกูน้องคนสุดท้องมึงใครเนี่ย
โอ๊ตเด็กวัด
เจโดแล้วนี่ก็เสียงจากเด็กวัดมึงแข็งแรงมึงเอาเด็กงัดพูดเบาๆก็ดังไป7
นะ
วัดมึงตั้งใจฟังนะ
เออตาฟัง
ก่อนที่มึงจะคิดมึงก็ดิ้นมาก่อน อะไรเนี่ยมึงจะซื้อแล้วก็ดิ้นมาก่อน แล้วต่อไปนี้เราไม่ใช่พี่น้องกันเว้ยเราเป็นแค่คนรู้จักกันที่ทำงานใช่ปะ
อ้าวสวัสดีเพื่อนไอ้พี่
ได้
ชอบพี่รัก
เด็กมันลามปามไง
คือพี่จะรู้จักแค่การทำงานนั่งงั้นไม่การเป็นพี่น้องกันเหรอ
เด็กมันลามปามไงเดี๋ยวนี้
ไม่พี่ฟังผม
ว่า
สิ่งที่จะสำเร็จได้มาจากพี่น้อง
ไง เฮ้ย
จะบอกให้
อันนี้ตำราเล่มไหนวะ
ตำราเล่มผมเอง
เฮ้ย
ฟิลทีมต้องมาก่อน
เฮ้ย
เป็นไงโคตรตึง ปะไปหาคนนี้กันเดี๋ยวปะเบื่อปะ
เพิ่งนึกได้เหรอน็อตฮะ
ประมาณนี้ปะนึกได้ไม่พูดอ่ะเนี่ยเวลาพอตอนจบเกมพลาดแล้วก็เพิ่งมาพูดแล้วก็บอกโอ้ยเชื่อกูลืมพูดว่ะ
เออ เออ เออ
พูดทำไม
รู้
ลืมพูดทำไม
รู้งี้ตลอด
เออรู้อะไรไม่ต้องรู้งี้นะเฮียน่าเบื่อว่ะ
รู้งี้ตลอด
ไปรู้งี้ทำแบบนี้ดีกว่า
เออ ที่พ่อพูดตลอดเลยคือแบบทำไมกูต้องแฟด2ลูกวะ
จริงไอ้เหี้ย
ทำไมกูต้องแฟด3ทำไมกูต้องแฟด2ลูกวะกูแฟดลูกเดียวยิงกูชนะแล้ว
จริงรู้อะไรไม่ทันรู้งี้ไอ้เหี้ย
ตลอด ตลอดอะ
แต่ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วนะตอนนี้
ตลอด
ลูกี้ลูงี้ไม่น่ารู้จักไอ้น็อตเลย
เฮ้ยหา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไปต่อไปจากอย่าไปกระติบไปให้ยาวเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยจะไม่เองพูดกับเพื่อนอย่างนั้นนะเอง
ล้อเล่นเพื่อน
เอา
เคยคิดถึงจิตใจเพื่อนบ้างปะ
โอ้โห
ผมล้อเล่นครับพี่ชาย
โอ้โห
เออจริงเฮียมเคยคิดถึงจิตใจกูไหม
ไม่หมายถึงมึงอะหมายถึงมึงอะไม่เข้าใจจิตใจกายเลยไง
หมายถึงไอ้กายใช่ไหม เอ้า
โอ้โห
คืออะไรพี่คืออะไร
ไม่ต้องด่ามันแรงด้วย
ฮะหลายรอบแล้ว
เฮ้ยนี่ไงอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายพี่อยู่ซ้ายพี่
เฮ้ย เมืองอะดิเมืองหรือบ้านติ๊กสาม
ไม่ใช่บ้าน
น็อตใคร
เอ้า
เนื้อหอมมาเราอะ
เจาะยาง
มันเจาะยางพี่เนี่ย
ไอ้น็อตเจาะยาง
เราเนื้อหอมมันเจาะยาง
เอ้า
ติ๊กหนึ่งมันยิงเนี่ย ชอบใส่ร้ายกันนะ
ยิงอะไรมันเจาะยางฝั่งขวา
แล้วมันเจาะยางรถทำไมอ่ะ
เจาะนานแล้วตั้งแต่มาต้นเกมแล้ว
เอ้าแล้วจอดทำไมแล้วไม่คิดว่าแบบจังหวะที่มันต้องใช้อะไรเงี้ย
น้องก็เรามีรถอยู่แล้วไม่แล้วรถไปไหนตอนเนี้ยรถที่ขับมา
ก็อยู่ตรงนั้นแหละ
มึงจอดไว้บนเขาไม่ใช่หรอ
เออเป็นคนจอดเองพี่ไม่ได้เป็นคนขับนะ
รถไม่อยากจะรักษา
ไอ้กายว่าไงวะ
มันอยู่หลังคามันมองพี่อยู่น่ะ
ฮะมันเห็นพี่ได้ยังไง
แต่คอมันเห็นมันอยู่หลังคา
มันไม่ควรจะเห็นพี่มันโปเปล่า เฮ้ยมันวิ่งเอารถวิ่งเอารถขวากระโดดขึ้นดิครับน้อง
แล้วเห็นวะ
โอ้ยิงไม่โดน
เฮ้ย
แต่น้องนะไม่มีรถนะ
อยู่เต็มเลยอยู่เต็มหลังคาเลยอะ
จะเคลียร์ไม้เอาพี่เป็ดละ
เฮ้ยใกล้พี่ตัวนึงจอด
แล้วเองไม่คิดที่จะมีมาช่วยพี่เลยไง
รอยิงอยู่เนี่ยแค่มันนิ่ง สองนัดแล้ว
เฮ้ยเมนเอเคสจริง
ยิงตัวไหนล้มมาเนี้ย
ไอ้ตรงไอ้นี่ไอ้ตรงพวกมันอ่ะ
มันไปแล้วพี่มันไปแล้ว
น็อกสองแล้วตรงเนี้ยหน้าพี่มีตัวเดียวพี่พีแล้วก็เซตผม
ไม่มันไปแล้วมันกลับบ้านแล้วมันกลับบ้านแล้วนะพี่อะ
เอากลับแล้วเหรอ
หยุด
ถ้างั้นในสโมองน็อกอยู่สองตัว
โอเคมันต้องเข้ามาชุบใช่ไหม
แล้วก็มีตัวชุบตัวหนึ่งไม่มีตัวชุบตัวหนึ่งพี่แล้วก็บ้านตัวหนึ่ง
อุ้ยเต็มหัวลูกเนี้ย
เน็ต Duckmanz เกิดหน่อยปะ เฮ้ย
นี่
ได้แล้ว
เหลืออีกบ้านเหลือบ้านเหลือบ้านเอาขับรถ ตัวมันติดแล้วดิทั้งนั้นอ่ะ เหลือสองตัว
แล้วตัวบ้านไปไหนวะ
ก็เหลือแค่สองตัวเนี่ย
แต่ตัวขวาตัวเนี้ย ยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้าบ้านไม่อยู่ตรงรั้ว
ไปโกดังเหรอ เอาบ้านใช่ปะ ยังอยู่อยู่ปะ
โยโยโย
โยโย
หัวโปด เสียงรถปะ
อ่า ไปไหนอ่ะไอ้จอดนี่พี่
จอดเหรอ
ตัวสองนัดเลยพี่เอามาดิ เยอะว่ะ
เต็มคาราเบล
โดนไปสองนัดตัวหนึ่ง ไปสองนัดเลยตัวรถอ่ะ
เออ
ไม่หมดเดียว
ว้าว
มันยังดีให้ยิงอ่ะ เอาละเอ้าเหี้ย
เฮ้ย
ก็ยิงหัวไม่แตกอ๋อ
อ้าวเฮ้ยสกบรถ ต่อไปนี้ให้เรียกพี่ว่าเป็ดระเบิดมือแค่นั้นแหละ
คืออะไรพี่ระเบิดมือ
อ้าว
ระเบิดมือตัวเอง
ก็ระเบิดมือ เกรเนดอะ
เนี่ย
เฮ้ยมีคนอยู่บนบ้านเก่าแล้ว
ใช่เอา
อันตาเตเรเตเตปอมยาเอ้ยเองจะแบบชนหมู่บ้านไหมเดี๋ยวพี่คบให้เอาไหม
ระเบิดระเบิดระเบิด
ถ้าชนมันก็ต้องชนเนินนี้แต่เนินนั้นพี่คบลำบากว่ะ
อะไรชนเนินได้
มันจะโผล่แบบ
พี่ก็รู้อยู่ผมเป็นใคร
จะโผล่มาแบบหัวหัวเดี๋ยวพี่อ้อมไปคบแบบฝั่งนู้นดีกว่า
การที่เรา training เยอะๆอ่ะมันจะช่วยอะไรก็ดูช็อตนี้แหละแล้วมันไม่ช่วยอ่ะก็แม่ง
พี่รอดู
train
อยู่
แต่ไม่ทำให้พี่ผิดหวัง
เองดับเครื่องปะได้หรือไม่ดับ
ดับ
อ้าวทำไมเองดับทำไมอ่ะไม่ล่อมันเหรอ
อย่างการที่เราแบบยิงมันไม่ตายอ่ะ
ไม่มันปั๊มยาที่เดิม
พี่ดูซ้ายอยู่
ถ้าขออย่างสองตัวนึง
เออเห็นแล้วตอนนั้นอ่ะ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยระเบิดมาทางขวายังไงวะนะ เวอร์จัดเวอร์จัด นี่อ่ะ
โอ้ยมันมาทำอะไรตรงนี้ โอ้โหพี่พีซ้ายเจ็บรอบครึ่งหลอดประมาณครึ่งหลอด
ใครอะ
มันก็ต้องมาอยู่แล้ว
ให้มันแบบนอนอยู่เลยอะพี่
อยู่แล้ว
เนี่ยมันนั่งอยู่แบบนี้เลย
ถ้าคือกูไม่ได้โฟกัสเนี่ยลูกตาถ้ากูโฟกัสมันแพ้กันแล้วเฮ้ย
เฮ้ยระเบิดที่อะไรสองลูกวะ
ซ้ายพี่เพียดซ้ายเนินซ้ายพี่เนินไกลอะใช่
ไหน
โด
พี่บอกแล้วว่าพี่คูณ3อะพี่แบบฝึกมา แล้วแบบระเบิดมือด้วยเดี๋ยวมันต้องวิ่งถอยไปนะ
เฮ้ย
อ่ะแล้วถอยไปนิดนึง
เจ็ด เจ็ด ไปกดออกมาดิ
ก็ให้พี่แอคหน่อยเป็นไรไปอ่ะน้องชาย
ต้องอย่าแอคเฮ้ยผมจะบอกอะไรพี่อะไรให้ฟังพี่เพ
ว่า
ต้องทำแบบว่าไอสิ่งพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติของพี่เว้ย
อะไรอ่ะ
แต่ว่าไอสิ่งที่ยิงเมื่อกี้เวลาพี่ยิงได้พี่ห้ามแอคแต่ถ้าเวลาปิดไก่อะแอคได้
ไม่พี่จะแอค
แต่ว่าเมื่อกี้ก็ปิดไก่เดี๋ยว
พี่จะแอคพี่แอคหมดอะมีอะไรปะ
โอเคพี่
พี่เกิดมาเพื่อแอค
ครับครับ